ว่าเป็นเกมที่ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับแม้ว่าจะคว้าแชมป์ไปแล้วแต่กับการรักษาคำว่าแชมป์ไร้พ่ายนั่นซีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
เอฟ
สำหรับสิงห์เชียงราย สามสิบแปดคะแนนที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้กับการท่าเรือที่มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนแม้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่โควต้า เอ เอฟ ซี Champions League จะหลุดมาถึงอันดับที่สี่ก็ตามนะครับแต่ถ้าว่าก็ต้องก็ต้องพยายามขยับตัวเองขึ้นไปอยู่หนึ่งในสามให้ได้ก่อนแล้วครับเพื่อจะการันตีไว้ก่อนแล้วครับ ก็เสี่ยงทายกันก่อนนะครับกับตันทีมของทั้งสองฝั่งนะครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นคุณวรินทร สัสดีนะครับแล้วก็ทาง วี อาร์ เป็นคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับ เอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นครับ บีจี ประทุมเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ เจนรบอยู่ที่บอลครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ บีจี ประทุมยูไนเต็ด ก็ยังมาในแผนการที่เราคุ้นเคยแล้วครับแนวรับสามคนครับอันเดรส ซุนเยสเปิดยาวขึ้นมาโดนหม่งสกัดไว้ก่อนนะครับโดยชินภัทรเลียว เล่นสามเซนเตอร์เหมือนกันนะครับทั้งสองทีมในเกมนี้ สารัตครับคืนย้อนหลังกลับไป บอลอยู่ที่อิรฟานโดนเร่งเลยครับโอ้โหจังหวะเข้ามาลูกนี้นี่ต่างฝ่ายไม่มีบิลนี่เอาฟิลิเป้มาใช้ความปราดเปรียวเลยนะครับจะทำชิ่งกันโอ้โหแต่ว่าดูครับอิรฟานใหญ่กว่าเยอะครับชนชัยวัฒน์ซะแล้วโดนดึงจังหวะนี้นี่
บิวครับพอต่างฟ้อง
จะถึงเหลืองเลยหรือเปล่าครับสารัตครับโดนทำฟาวล์
อืม <laughs> เพิ่งเริ่มเกมนะครับผู้ตัดสินยังใจดีอยู่นะครับวรินทร์ สัสดีนะครับมาเตือนโชจิฮุนครับแต่ว่าเดสตูเยสไม่เห็นด้วยครับ <laughs> จังหวะนี้ว่าควรจะให้เหลืองครับจังหวะนี้ครับพลิกไปได้แล้วครับสารัตโพสีแต่ว่านี่ครับมาด้านหลังแล้วก็มาใช้มือครับ นี่ครับหมูโดดก่อนแล้วดึงไว้เลยครับแต่ว่าผู้ตัดสินยังไม่ให้ใบเหลืองนะครับ
ให้ต่อมา สุริยายังกลับมาตั้งกันใหม่ครับธนศักดิ์ไปเล่นเกือบไปครับยังหนีมาได้อีกคนหนึ่งโอ้โหโดนเกี่ยวเลยครับโอ้ดาบที่สองนี่
อื้อหื อ
โดนตัดเกมทันทีครับ
โอ้โหจังหวะแรกเกือบพลาดไปเอง
พิทยวัฒน์เก็บได้ จะให้กับฟิลิเป้เอาละครับฟิลิเป้ทะลุมาน่ากลัวครับข้างหน้ามีสองทางเลือกแล้วโดนดึงโอ้โห ลูกนี้นี่โอ้แล้วหงุดหงิดสิครับเพราะว่าเขาบอกว่าที่ก่อนหน้านี้โชจีฮุนทำไมไม่โดนใบเหลืองครับตัวเองดึงแล้วทำไมถึงเหลืองโอ้แต่ดึงแบบนี้บูสินก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ
โอ้โหนี่วิ่งแบบมือนี่ออก action เลยครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับโอ้แขนตึงมากครับดึงเสื้อฟิลิเป้เกือบขาดนะครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะดึงของอเดสตูเยสครับฟิลิเป้โอ้ไปไม่เป็นเลยครับแบบนี้สุดท้ายครับโดนใบเหลืองไปครับอเดสตูเยสแนวรับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับเป็นใบเหลืองแรกของเกมนี่ครับพยายามจะ
ยังสกัดได้หน่อยหนึ่งทุ่มเร็วทันทีครับสุริยาสุริยาดีต่อมาอย่างได้ครับสุริยาจะพลิกหนีมาที่ชัยวัฒน์มองข้างในแล้วครับเปิดเข้ากลางมาแล้วโอ้โหพยายามจะล้มตัวสไลด์แล้วสุดท้ายนี่ผู้ตัดสินให้ ฟาวแล้วก็โอ้โหใบเหลืองมาเลยครับศิวกรเตียตระกูลครับโดนใบเหลืองไปหนึ่งใบครับ
ฝั่งละหนึ่งใบแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เป็นศิวกรเตียตระกูลนะครับที่ไปทำครับดูครับจังหวะนี้สุยาสิมุ้ยฉกบอลมาได้ครับแล้วบอลเลยมาถึงชัยวัฒน์บุราณครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับอันเดสตูเยสนี่ถึงบอลก่อนแล้วด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ศิวกรเตียตระกูลนี้เข้าช้าไปครับหนูสไลด์เข้าแบบนี้อันตรายครับหูลอย
ด้านหลังฟาวครับ
<laughs> เลยครับอันเดสตูเยส นี่ครับ สุดท้ายโดนใบเหลืองไปครับศิวกรเตียล่าวันนี้ต้องการบุกมาเก็บชัยชนะเหมือนกันแล้วครับ
เตียตระกูล
เพราะหวังว่า บี จี ได้แชมป์แล้วก็คงไม่เอาแต่มาดูรายชื่อแล้วโอ้โหชุดใหญ่ครับของ บี จี จังหวะนี้ก็อิรฟานฟานี่ครับไปทำฟาวล์ ฟิลิปเป้ครับฟิลิปเป้เองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถทำ
ต่อครับ คือย้อนหลังกลับมาธนศักดิ์เคลียร์ทิ้งขึ้นมาเลย มีเบียดกันอีกแล้วผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับเบียดกันอีกทีนึงย้อนมาเป่าในจังหวะแรกนะครับคือดูว่าจังหวะแรกศิวกรไม่ได้เปรียบนะครับก็
อืม
มาให้ฟรีคิกเลยครับ
ผู้ตัดสินก็ดูครับดูจังหวะนี้ครับศิวกรถึงก่อนแล้วครับอิรฟานวาดีเนี่ยมาเข้าด้านหลังแต่ว่าชัยวัฒน์อืมก็ดูว่าชัยวัฒน์จะพาบอลไปเล่นต่อได้หรือไม่นะครับถ้าเล่นได้นะครับได้เปรียบปล่อยเล่นต่อแต่สุดท้ายชัยวัฒน์เองก็เล่นต่อไปได้ก็ต้องเป่านะครับย้อนกลับมาให้กับศิว
ดึงจังหวะรอก่อนครับ สุดท้ายก็หยอดคืนหลังกลับมาสารัต สารัตหนีมาสองแล้วหยุดเล่นเลยครับ นี่ครับโอ้โหมาหลายทีเลยครับโดนครับโอ้
มาวิ่งมาแต่ไกลเลยครับวิกเตอร์คาโดโซกัปตันทีมของ บี จี ครับมาเพื่อกดดันครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยพร้อมที่จะให้โชจีฮุนอยู่แล้วนะครับใบเหลืองว่าจังหวะนี้ไปดึงสารัชอยู่เย็นครับ ดูครับสารัชนี่จะหลุดไปแล้วครับแต่ว่านี่ก็โดดคว้าไว้เลยครับไม่ให้ไปครับ นี่จังหวะนี้จับบอลของสารัชครับโยกหลบโชจินฮุนครับหลบไปได้แล้วครับแต่ว่าโชใช้มือขวางไว้ครับ
โชจีฮุนอีกครั้งหนึ่ง โอ้หมุนมาสวยครับโชจีฮุนแล้วให้พิธิวัฒน์พิธิวัฒน์ เบียดกับสารัตแข็งแกร่งกว่าครับพิธิวัฒน์พิธิวัฒน์โดนไล่แซะและสุดท้ายสารัตก็ไปฟาวครับ
โชจีฮุนเนี่ยพยายามจะไปฟ้องขอใบเหลืองให้กับสารัชบ้างนะครับโอ้จังหวะนี้ถือว่าแข็งแกร่งครับจังหวะแรกนี่ชนไม่อยู่ครับ แล้วมาเนี่ยครับจังหวะสองนะครับต้องมาใช้เท้าขวางครับพิธีวัฒน์ถึงล่วงครับ
ทีนึงนะครับ
สารัช
ศิวกรเปิดโด่งมาแล้วก็สอดมาโอ้โหแต่หม่งไว้ได้ก่อนนะครับจังหวะของ อันเดรส ตูนเยสครับจังหวะนี้ก็ถือว่าป้องกันได้ดีครับแล้วก็ได้ฟาวล์ด้วย
ก็มีผู้เล่นนะครับของสิงห์เชียงรายนี้ไป ขวางจังหวะที่จะโหม่งของอเนสตูเยสด้วยนะครับผู้ตัดสินและเป่าฟาวไว้กับ บี จี ครับ ดูครับจังหวะเต็มมุมของศิวกรเตียตระกูลครับคนที่เข้าไปขวางนี่การเล่นเนี่ยก็คือเป็นฟิลิปเป้ครับ
คู่เลยนะครับเปิดโด่งมาลูกนี้แล้วโอ้โหอย่าง ไม่พ้นอันตรายครับจังหวะสองเอารับไม่อยู่อีกครับโอ้โหสรานนท์สองทีเลยครับสุดท้ายนี่ต้องเคลียร์ทิ้งขึ้นมาชัยวัฒน์เก็บบอลได้ด้วยครับชัยวัฒน์ได้เป็นบอล ฟาวเลยนะครับนายผู้สินให้เป็นฟรีคิกเลยนะครับชัยวัฒน์บูราณครับเรียกฟรีคิกได้
จังหวะดูครับจังหวะนี้ถึงก่อนแล้วครับชัยวัฒน์บุราณเก็บบอลไปได้พยายามที่จะบังครับจังหวะนี้แม้ว่าจะทำบอลออกไปเองครับแต่ว่าผู้ตัดสิน
บีจีประทุมเนี่ยโอ้โห มีเดียโก้ปักอยู่แล้วสุมัญญาก็ไปช่วยทางขวากับสันติภาพอีกแล้วครับ ดู เกมรับอาจจะมีช่องครับ
จังหวะนี้เป็นสุริยาสิงห์มุ้ยครับไปทำฟาวล์สุมัญญาปุริสายครับ ดูครับจังหวะนี้ ไปดึงนะครับสุริยาสิงห์มุ้ยไปดึงสุมัญญา
ดึงบอลมาสวยอาจแต่จ่ายไม่ตรงครับลูกนี้ไปฟาวเขาแล้วครับ ฟิลิเป้ครับไปทำฟาวอิราฟาน
จังหวะดึงบอลหลบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาของโจจินถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะจ่ายให้เพื่อนเนี่ยไม่รู้กันครับแล้วสุดท้ายจังหวะนี้ฟิลิปเป้ครับไปทำฟาวล์อิรฟานฟันดี้ครับ
โจนาตาเนี่ยพยายามจะขยับมาขอรับบอลครับพิธิวัฒน์ตะลุยมาเองพิธิวัฒน์โดนดึงแล้วก็เสียฟาวไปครับดิโอโก้หลุยส์ซานโต
ทำฟาวล์ครับพยายามตัดเกมก่อนครับไม่ให้พิธิวัฒน์นี้พาบอลไปได้นะครับดิโก้สิงห์เชียงรายครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วนี่เดินจะมาเปลี่ยนนะครับ
อิราฟาน ลูกนี้นี่ได้ฟาวครับแล้วเจ็บด้วยนะครับโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเข่าหรือเปล่าครับสุริยาสิงห์มุ้ยครับโอ้โหอาการดูเจ้าตัวเจ็บหนักเลยนะครับนั่นน่ะ
ต้องดูครับจังหวะไปโดนอะไรของอิฟานฟานดี้ครับเข่ากับเข่าครับจังหวะนี้ โดดตัวลอยเลยครับสุ โอ้โหสุริยาจังหวะนี้ครับเจ้าตัว นี่ครับยกมือทันทีเลยครับบริเวณเข่าซ้ายครับ
คือตรงนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบด้วยนะครับนั่นน่ะ
ครับ นี่น่าจะโดนใบเหลืองนะครับอย่างนี้ไปโวยนี่ครับโดนใบเหลืองไปจนได้ครับดีโก้ลุซานโต
อ้าว
จังหวะไปโวยผู้ตัดสินแล้วครับ
ว้าว
ไอเดียดีแล้วครับพยายามเกี่ยวบอลแต่ว่าไม่อยู่ครับกำลังขาน่าจะหมดเหมือนกันครับ
วสันต์ครับหยอดขึ้นมาพื้นที่พอมีครับแม่แต่ฟิลิเป้โอ้โห
โอ้ย
จังหวะนี้นี่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับนี่ทำแถมทำท่าบอกอีกต่างหากว่าสารัตก้มหัวไปหาเขาแต่ตรงนี้ฟาวล์แล้วครับ
โอ้โห
ชินภัทรลีออครับโดนใบเหลืองนะครับ เดี๋ยวได้เห็นเลยครับไปทำอะไรใส่ดิโอโก้
อืม อืม เขาหนักอยู่แล้วนะครับชินภัทรดีออกนะครับ แล้วมาโดนใบเหลืองแบบนี้เดี๋ยวเกมต่อไปนี้ไม่สามารถลงสนามได้นะครับเกมที่จะเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนใบเหลืองไปแล้วสามใบครับวันนี้โดนอีกหนึ่งใบเป็นสี่ใบครับดูจังหวะแรกก่อนครับของสหรัฐอยู่เย็นครับมงต่ำครับผู้ตัดสินเนี่ยพยายามบอกว่ามงต่ำเองครับแต่ นี่ครับจังหวะนี้ โชคดีที่เท้าไม่ไปโดนหน้าของสหรัฐครับจังหวะที่ฟิลิปเป้เตะครับแต่ว่าไปโดนบอลครับแต่ว่าจังหวะนี้ตัดมาครับชินภัทรลีออนี้มาเข้าด้านหลังครับมาทำฟาวล์
หนีมาโดนดึงโอ้ยลูกนี้อาจจะใบเหลืองแล้วมั้งครับนั่นน่ะผู้ตัดสินว่าไง อย่างใจดีแล้วครับ
นี่ครับ เอเมอร์สันปาเรล่าเนี่ยเขาพยายามจะโวยขอใบเหลืองนะครับจังหวะนี้ครับ ดูจังหวะที่จะไปนะครับของอัครวินสวัสดีครับไปไม่ได้ครับเจอปฐมพลนี่
โต้เลยครับจังหวะนี้ถึงก่อนครับโจนาตาโจนาตาแวซูร่าครับข้างในมีหลายคนครับเลือกใครเล่นสั้นๆแล้วโดนอัดด้านหลังผู้ตัดสินเป่าฟาวล์เอาเลยครับเป็นฟรีคิกระยะที่ได้ลุ้นเลยครับของสิงห์เชียงราย
จังหวะนี้ครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับเรียกฟาวล์ได้ครับ โอ้คนที่ทำฟาวล์อิรฟานฟันดี้ครับ บอลไปพลาดตรงที่สันติภาพนะครับที่จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วเจอนี่ครับจอห์นฮาตานี่ตัดบอลมาได้แล้วจ่ายลูกนี้ครับจะให้กับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับแต่ว่าอิรฟานฟานนี่นี่มา
แปะคืนกลับมาใหม่วสันต์โดนไล่อยู่ครับ ปฐมพลสไลด์ไว้ได้ก่อนแล้วโดนเตะเอายังไม่อยู่ปฐมพลจ่ายต่อมาทีนึงอู้ลูกนี้ผู้สินเป่าฟาวครับ โอ้โหสุราชาติครับผู้สินมองว่าจังหวะที่จินพัฒน์จะเข้าไปเล่นบอลแล้วก็สุราชาติเอาขามาขวางไว้นะครับก็เสียฟาวครับ
ต้องวิ่งมาโวยหน่อยหนึ่งนะวิกเตอร์คาโดโซครับจังหวะ
ไม่ดีครับ จะโดนโต้ก็ชินภัทรไปทำฟาวเขาเสียฟาวครับชินภัทรลีออ
โอ้โหตัดมาจะโต้กลับเร็วนะครับดิโก้โดนทำฟาวล์ครับโอ้โห จะเล่นเร็วแต่ว่าสิงห์เชียงรายบังขวางไว้อยู่ครับผู้ตัดสินยังไม่ให้เล่นเร็วครับอยากให้หยุดก่อนครับ แต่ว่าข้างสนามครับ
ชินภัทรโมงติดครับ จังหวะสองโดนชนบุสินเป็นบอลฟาวไปแล้วครับ บีจีได้ครับ
นี่ครับพยายามจะเล่นเร็วแต่ว่าเขาไม่ให้เล่นเร็วนะครับธนศักดิ์สื่อสาย
ออกบอลเร็วทันทีครับเอาอะไรครับ สันติภาพเปิดก็ยังแล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลยครับผู้สินก็เป่าจบเกมครับโอ้โห
ก่อนครับ
บีจีปทุมยูไนเต็ดครับกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เวลาในการ